เทหน้าตัก
การแข่งขันมหกรรมสุดยิ่งใหญ่แห่งเอเชีย เอ พี ที Taipei Poker Classic สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงไทเป ไต้หวัน นั้นใกล้เข้ามาแล้ว วันนี้เทหน้าตักอยากจะพามาชมประวัติความเป็นมาของกีฬาโป๊กเกอร์ในไต้หวัน ว่าถูกกฎหมายได้อย่างไร และปัจจัยอะไรที่ทำให้วงการโป๊กเกอร์เติบโตจนมีผู้เข้าร่วมแข่งขันมากมาย เราจะนำเสนอเรื่องราวใน สี่ ประเด็นสำคัญด้วยกันครับ ประเด็นแรก การก่อตั้งสมาคม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบห้า เมื่อคุณเดวิดไทได้ก่อตั้งสมาคมโป๊กเกอร์ที่มีชื่อว่า Chinese Texas Hold'em Poker Association หรือว่า ซี ที พี ที่เมืองจงลี่ สมาคมนี้ทำงานอย่างหนักเพื่อเปลี่ยนแปลงมุมมองของสังคมและกฎหมายเกี่ยวกับโป๊กเกอร์ในไต้หวัน ซี ที พี มุ่งมั่นสร้างความเข้าใจและการยอมรับโป๊กเกอร์เป็นกีฬา โดยนำเสนอข้อมูลและหลักฐานต่างๆในศาล เพื่อพิสูจน์ว่าโป๊กเกอร์เป็นเกมที่ต้องใช้ทักษะมากกว่าโชค การพิจารณาคดีนี้รวมถึงการอธิบายวิธีการเล่น กฎกติกา และการให้พยานศาลให้การสนับสนุนว่าโป๊กเกอร์ต้องการทักษะในการเล่น หนึ่งในจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือ ข้อจำกัดในเรื่องของชิปที่ใช้ในการแข่งขัน ซึ่งชิปเหล่านี้ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้ แสดงให้เห็นว่าโป๊กเกอร์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพนันที่ผิดกฎหมาย นอกจากนี้การเชิญนักโป๊กเกอร์อาชีพมาเป็นพยานในศาลเพื่ออธิบายว่าแม้จะไม่เห็นไพ่สองใบแรก แต่ด้วยทักษะและเทคนิคก็สามารถชนะเกมได้ เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ทำให้ศาลเชื่อว่าโป๊กเกอร์เป็นกีฬา ประเด็นที่สอง การแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ในไต้หวัน สำหรับการแข่งขันที่ขึ้นชื่อว่าโหดหินสำหรับโป๊กเกอร์ อย่าง Asian Poker Tour หรือว่า เอ พี ที ได้จัดขึ้นในไต้หวันครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า และจัดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ในปี สองพันสิบเก้า รายการหลักอย่าง เอ พี ที Main Event มีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสาม คน และเงินรางวัลรวมหรือว่า Prize Pool อยู่ที่ สิบหกล้านหกแสนบาท ปัจจุบัน รายการ เอ พี ที Taipei สองพันยี่สิบสี่ รายการหลัก เอ พี ที Main Event มีผู้เข้าร่วมทะลุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน และ Prize Pool ขยับขึ้นไปถึง แปดสิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาท นับเป็นการเติบโตที่ก้าวกระโดดสำหรับทัวร์นาเมนต์ในเอเชีย ประเด็นที่สาม ทำไมต้องโป๊กเกอร์คลาสสิก คำว่าคลาสสิกในชื่อ เอ พี ที Taipei Poker Classic สองพันยี่สิบสี่ ถูกเลือกเพื่อเป็นการระลึกถึง เอ พี ที Taipei สองพันยี่สิบสาม ที่สร้างสถิติใหม่ ซึ่งงานในปีนั้นมีค่าสมัครรายการ Main Event อยู่ที่ ห้าหมื่น ไต้หวันดอลลาร์ และมีเงินรางวัลการันตีถึง สามสิบ ล้านไต้หวันดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบสาม ล้านบาท สำหรับ เอ พี ที Main Event ซึ่งเป็นการแข่งขันหลักของทัวร์ที่จะเกิดขึ้นนี้ ยังคงรักษาค่าธรรมเนียมในการสมัครในราคาเดิมที่ ห้าหมื่น ไต้หวันดอลลาร์ แต่ที่น่าตื่นเต้นก็คือ มีการเพิ่มเงินรางวัลการันตีถึง หกสิบห้า ล้านไต้หวันดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ประเด็นที่สี่ ความสำเร็จของนักกีฬาไทย สำหรับสมรภูมิที่ไต้หวันถือเป็นสนามที่นักกีฬาไทยทำผลงานได้อย่างโดดเด่น โดยมีตัวอย่างผลงานที่น่าประทับใจ เช่น โปรปุณณปุณศรี ผู้คว้าแชมป์ เอ พี ที Main Event ในศึก เอ พี ที ไทเป สอง พันยี่สิบสาม รับเงินรางวัลสูงถึง สิบสามล้านห้าแสนบาท โปรเต้พัชระเข้า Final Table ได้ถึง ห้า ครั้ง และคว้าแชมป์มาได้ สอง ครั้ง ในรายการ Single Day High Roller แปด Max และรายการ No Limit Hold'em เอ พี ที High Roller แปด Max ในศึก เอ พี ที ไทเป สองพันยี่สิบสาม รับเงินรางวัลรวมกว่า แปดล้านสามแสนสองหมื่นสามพัน บาท ขุมสุขุม คว้าแชมป์ในรายการ Mystery Bounty Hunter ในศึก เอ พี ที ไทเป สองพันยี่สิบสาม รับเงินรางวัลรวมค่าหัวสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาท ท็อปณภัทร คว้าแชมป์ในรายการ Turbo แปด Max ในศึก เอ พี ที ไทเป สองพันยี่สิบสาม รับเงินรางวัลกว่า หกแสนหกหมื่น บาท ฟลุกภาสพงศ์คว้าอันดับ สอง ในรายการ Mystery Bounty Hunter ในศึก เอ พี ที ไทเป สองพันยี่สิบสี่ รับเงินรางวัลพร้อมกับแจ็คพอตค่าหัวกว่า สองล้านแปดแสนบาท เกมปิติพงศ์คว้าอันดับ เจ็ด ในรายการ เอ พี ที Main Event ศึก เอ พี ที ไทเป สองพันยี่สิบสี่ รับเงินรางวัลกว่า สองล้านแปดหมื่น บาท และในศึก เอ พี ที ไทเป Poker Classic สองพันยี่สิบสี่ คราวนี้จะมีนักกีฬาไทยทำผลงานสุดโหดขนาดไหน ร่วมเป็นกำลังใจและกดติดตามเทหน้าตักได้ทุกช่องทาง